สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนอีกนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันนะคะที่น้องนุ่นเนี่ยในช่องคีรัวแมวน้อยสุดน่ารักเนี่ย ก็จะมามีสาระน่ารู้นะคะ มาให้กับทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ ต้องขอบคุณ เอ ไอ Studio เขานะคะ ที่พากย์เสียงให้เราไม่อย่างนั้นน่ะ ต้องใช้ Audio Lab เพราะว่าหนูมีแค่ Audio Lab ที่พากย์ที่ตัดเสียงได้ แต่ว่ามันต้องตัดหลายรอบ เพราะว่าบทความบางอันก็ยาว ก็เลยมี เอ ไอ Studio นี่แหละ ตัดได้หลายเสียงอยู่เหมือนกัน อันนี้ต้องขอบคุณ เอ ไอ Studio นะคะ วันนี้ก็เป็นสาระน่ารู้เกี่ยวกับดอกไม้อีกตามเคยนะคะ แต่จะเป็นดอกอะไร อันนี้น้องนุ่นก็ยังไม่รู้นะคะว่าเป็นดอกอะไรเหมือนกัน คือมันมีสาระน่ารู้ที่เก็บไว้หลายดอกอะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นดอกไม้อะไร ถ้าอยากรู้แล้วก็ตามน้องนุ่นมาได้เลยค่ะ
ดอกจำปี เมเชเลียอัลบา เป็นดอกไม้ที่มีความสวยงาม และกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ มีเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจดังนี้ ลักษณะเด่น กลิ่นหอม ดอกจำปีมีกลิ่นหอมแรงและเป็นเอกลักษณ์ เป็นที่รู้จักกันดี และนิยมนำมาใช้ในหลายด้าน สีและรูปทรง ดอกมีสีขาวนวลคล้ายงาช้าง กลีบดอกซ้อนกัน แปดถึงสิบ กลีบ กลีบเรียวยาวกว่าดอกจำปา ออกดอกเดี่ยวตามซอกใบ ออกดอกตลอดปี เป็นไม้ที่ออกดอกได้ตลอดทั้งปี ทำให้สามารถชื่นชมความงามและกลิ่นหอมได้ไม่ขาดสาย พืชในตระกูลแมกโนเลีย ดอกจำปีจัดอยู่ในสกุลแมกโนเลีย เช่นเดียวกับดอกจำปา ซึ่งเป็นพืชที่มีวิวัฒนาการมาตั้งแต่ยุคโบราณ สรรพคุณทางยาและประโยชน์ บำรุงสุขภาพ ดอกจำปีมีสรรพคุณทางยาหลายอย่าง เช่น ช่วยบำรุงธาตุ บำรุงหัวใจ บำรุงประสาท แก้คลื่นเหียนอาเจียน และแก้ไข้ บรรเทาอาการ กลีบดอกมีน้ำมันหอมระเหย สามารถนำมาทาแก้อาการปวดศีรษะและตาบวมได้ ใบสามารถนำมาต้มน้ำดื่มเพื่อระงับอาการไอ แก้หลอดลมอักเสบ และขับเสมหะ ใช้ประโยชน์ทั่วไป ไม้ประดับไม้ดอก ไม้ประดับ นิยมปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับในบ้านเรือนและสวน เพื่อความสวยงามและกลิ่นหอม งานฝีมือ ดอกจำปีมักถูกนำมาร้อยเป็นพวงมาลัย ทำอุบะ และใช้บูชาพระ เครื่องสำอางและอาหาร กลิ่นหอมของดอกจำปีถูกนำมาใช้แต่งกลิ่นเครื่องสำอาง อบเสื้อผ้า และในสมัยก่อนยังนำมาทำขนมอบบางชนิด ไม้เศรษฐกิจ เนื้อไม้จำปีมีความเหนียว ทนปลวกได้ดี สามารถนำมาใช้ในการก่อสร้างและทำเครื่องเรือนได้ ความเชื่อและความหมาย สิริมงคล ดอกจำปีถือเป็นไม้มงคล เชื่อกันว่าการปลูกจำปีไว้ในบ้าน จะช่วยเสริมสร้างความเจริญรุ่งเรืองและความสุขแก่ครอบครัว ความรักและความบริสุทธิ์ ดอกจำปีเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่บริสุทธิ์ ความงามที่ไม่มีที่สิ้นสุด และความสงบสง่างาม เป็นสัญลักษณ์ของชาวราศีสิงห์ มีความเชื่อว่า หากชาวราศีสิงห์นำดอกจำปีถวายพระหรือทำบุญ จะส่งผลให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน เกร็ดน่ารู้เพิ่มเติม ในสมัยโบราณ ดอกจำปีถูกใช้เป็นเครื่องมือทดสอบความงามของผู้หญิงไทย โดยการนำดอกจำปีมาเสียบร่องอก หากดอกจำปีไม่ร่วงหล่นลงมาที่พื้น ถือว่าหญิงผู้นั้นมีทรวงอกที่งดงามตามสมัยนิยม ความแตกต่างระหว่างจำปีกับจำปา แม้จะอยู่ในสกุลเดียวกัน แต่ดอกจำปีจะมีกลีบดอกเรียวกว่า และมีสีขาวนวลหรือสีงาช้าง ส่วนดอกจำปาจะมีสีเหลืองเข้ม และกลีบดอกชั้นนอกจะยาวกว่ากลีบดอกชั้นใน ดอกจำปีจึงเป็นดอกไม้ที่มีคุณค่าทางวัฒนธรรม ประโยชน์ใช้สอย และความหมายอันดีงามมาอย่างยาวนานในสังคมไทย ขอขอบคุณข้อมูลจาก ขอขอบคุณภาพจาก ทัศนีสระทองร้อม ขอขอบคุณการให้เสียงจาก เอ ไอ Studio